แหลมมากเลยนะครับ คุณผู้ชมครับและแล้วไว้ เงียบเลยอ่ะ
ของผมเนี่ยจะบอกว่าผมชายหญิงเนี่ยได้แบบนี้ก็ดีแล้วแต่แบบชายชายด้วยดิ
เงียบเลยอ่ะ
ชายกับชาย
คุณกำลังพูดถึงทีมไหนของ
ไม่รู้พี่ไม่รู้อะไรเงี้ย เลย เลยช่วยด้วย เดี๋ยว กติกาเนี่ยเอาหัวนี่กับหัว ลงมาที่เรา ยังจะเล่นอีก
ยังเอาอีก
ยังจะเล่นอีก
โอเค เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทีมที่ชนะไปคือเอสเป็นวรรคหนึ่งนัททิวกับเจริญ
โอ้
ไม่มีใครทายมา
ทุกคนล้วนใจเป็นวรรคสี่ ใครที่พิมพ์ S เป็นวรรคหนึ่งมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวได้มาเปิดแผ่นป้ายแล้วก็รับสายหน้าไมค์กัน
ครับ ใช่นะครับ
ตอนนี้ไปเบรกก่อนไหม
อ๋อหนึ่งสายนะฮะสำหรับทีม
อ๋อไม่ได้สายด้วยเหรอ
Earthquake Gang
อ๋อทีนี้มาเป็นคำถาม Earthquake
ตอนนี้ ใช่ Earthquake เอ็กเวิร์กเลยเหรอ Earthquake
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ต้องถามว่าขิงเพิ่มแล้วแหละ
ฮัลโหลสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเก่งครับ
ชื่อน้องเก่งน้องเก่งอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุที่22ครับ
โอเค22งั้นถามคำถามเลยดีกว่าคำถามจาก
ครับ
Earthquake ครับ
น้องเก่งมีแฟนยังคะ
ว้าย คำถามเกี่ยวกับทีม
คำถามยากมากเลยอ่ะ
เกี่ยวกับทีม
อ๋อเหรอขอโทษ
เกี่ยวกับทีมนะครับ
มาจาก inner นะคะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงคำถาม Earthquake ไว้ก่อนอันนี้คือน้องที่ทายเราเข้ามา
อะไรครับ
อ๋อ น้องเก่งทายพี่เจริญกับพี่นัททิวเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดว่าพี่นัททิวกับพี่เจริญโอ้โห
แค่ชนะเกมกระดาษ
คุณผู้ชมครับแมวแปลงร่างครับ โอเคน้องเก่งครับในเมื่อน้องเก่งทายแล้วเข้ามาตอบถูกต้องแล้วเดี๋ยวนี้พี่กับพี่นัททิวจะมอบโชคให้นะครับไปพี่นัทเราไปสองคนพี่คิวนั่งเฉยๆพี่คิวแพ้
ครับ ครับ
พี่คิวแพ้พี่คิวนั่งเฉยๆนะครับ
เขาว่าเรา เขาไม่ได้ว่าผมคนเดียวนะเขาว่าทีมแมวน้อยด้วย
เอ้าน้องเก่งครับเลือกหมายเลขมาเลยเลือกหมายเลขไหนดีครับ
ครับ
พี่นัททิวเลือกหมายเลขอะไรไว้ครับ
นั่นไง ที่ไม่ค่อยมีดวงนะ
หนึ่งหรือเปล่าสาม เลขสามเอาเลขสามไหมน้องเก่ง
คิดดีๆก่อน
เลข 3นะครับเอาผมเชื่อพี่นัททิวครับผม เอาความมั่นใจเหมือนสาวในห้องส่งครับ
ทำอะไรอ่ะบัตรเติมเงิน50 บาทยัง เปิดก่อน
ยังไม่แจกเหรอ
เปิดก่อนเพื่อนทีมงานครับ
ยาวว่าจะไม่โกรธกัน
น้องเก่งไม่โกรธนะ
ไม่ครับ
โอเค
รอรางวัลก่อน
พี่นัททิวครับ1 2 3หมายเลข3ครับเป็น กระเป๋า
กระเป๋านี้ ตอนต้นรายการเนี่ย อะไรนะ
เป็นกระเป๋าแปลงร่าง
ผมอยากจะบอกว่ากระเป๋านี้มันเป็นกระเป๋าพิเศษ
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดใครสวมไว้ปุ๊บจะเปลี่ยนเพศได้
ก็คือจากผู้หญิงก็เป็นผู้ชาย
ถ้าเกิด
จากผู้ชายก็เป็นผู้หญิง
เมื่อกี้ผมกับพี่เจริญใส่แล้วกลายเป็นผู้หญิงเลย
เดี๋ยว
ไหนลองสิ
น้องๆอาจจะไม่เห็น พี่คิวลองดูไม่เชื่อน้องๆดูนะครับน้องเก่งเอาไปเลยน้องเก่งต้องระวัง
ทำไมต้องพี่คิวลองอีกแล้วล่ะเดี๋ยว
1 2 3
ทำไมต้องพี่คิวลองบอกให้พี่ประชาลองกลายเป็นผู้ชาย
ให้ต้องเห็นภาพคิว 1 2 3หลายคนอาจจะไม่เชื่อ หลายคน
เตรียมท่าพร้อมหนึ่ง
1 2 3
โอ้โหเฮ้ย คนที่เปิดแผ่นป้ายได้คือนัททิว
ไป
เดี๋ยวดิ
น้องนาทิว มันเป็นกระเป๋าที่อันตรายมาก
เขาบอกไปนี้อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นอันตรายอันตรายไม่
อย่าเล่นอันตรายแจก
ผมจะบอกน้องเก่งว่ากระเป๋าใบนี้นะครับคือความจริงแล้วเนี่ยถ้านัทเป็นคนเปิดป้ายเนี่ยถ้าผู้หญิงได้ไปจะยิ่งสวยขึ้นถ้าผู้ชายได้ไปนะครับเอาไปให้ญาติผู้หญิงหรือแฟนเนี่ยคุณก็จะเป็นคนดีในดวงใจ
ครับ เมื่อนัททิวพูดอย่างนี้ลองดู
ไม่ลอง
ไม่เป็นไรไปประจันนั่นเลยเอามอบ
พ่อเลยครับ
มอบแล้ว
เฮ้ย
มอบแล้ว
นับถือพิธีกรรายการนี้มากเลย ทำเยอะมาก ทำทุกอย่าง
คือ
เขาส่งอะไรมาก็เล่นหมดอะ
ผมรู้สึกว่ากระเป๋า
โอเค